ที่นี่ค่ะกับโรงลาบอุบลราชธานี สาขาแรกในจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ระหว่างร้านดอกไม้แล้วก็ร้านขายโลงศพ
ตัวนี้ ครับอ่า นั่นแหละติดกันครับกับโรงลาบเออ
อ๋อก็เลยตั้งชื่อคำว่า
โรงลาบขึ้นมา
โรงลาบขึ้นมา นี่คือที่มาจริงๆของร้านโรงลาบ
ครับ ครับ
ร้านอาหารอีสานร้านส้มตำนี่คือเจ็ดโมงเช้านะคะ
ช่วงนี้ เออมามาเจ็ดโมงเช้าครับช่วงนี้อ่า
เจ็ดโมงเช้านี่ได้กินแล้วเหรอคะ
มานี้ก็แป๊บเดียวครับได้กินได้กิน
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะกิ่งจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารอีสานรสเด็ดต้องบอกว่าอาหารอีสานรสเด็ดแน่ๆเลยที่สำคัญนะคะขึ้นชื่อมากๆที่นี่ค่ะกับโรงลาบอุบลราชธานีสาขาแรกในจังหวัดอุบลราชธานีจะมีลาบขมต้มแซ่บแบบไหนนั้นเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในตามมาเลยค่ะและตอนนี้นะคะกิ่งอยู่ภายในร้านโรงลาบอุบลและอยู่กับเชฟใหญ่ของร้านแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่แอดแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมแอดโรงลาบอุบลครับผม
ค่ะเป็น
เป็น
เชฟใหญ่เป็นพ่อครัวใหญ่
พ่อครัวเชฟใหญ่ ครับผม
ของที่นี่เลย
ครับ
พี่แอดอยู่กับโรงลาบอุบลมานานหรือยังคะ
หลายปีแล้วตั้งแต่เปิด
หลายปีแล้ว
ครับหลายปีแล้วตั้งแต่เปิด
หลายปีแล้วใช่ไหมคะต้องบอกว่าเป็นเชฟใหญ่ของที่นี่เลยก็ว่าได้โรงลาบอุบลสาขานี้เป็นสาขาที่
ครับ ในเมืองอุบลสาขาที่หนึ่งครับ
เป็นสาขาที่หนึ่งแสดงว่ามีหลายสาขา
ครับ มีจะขึ้นมาอีกสาขาที่สามครับ
ค่ะแล้วก็
มี
มีสาขาที่สอง
สาขาที่สองนี้อยู่
โรงเรียน
โรงเรียนใน
โรงเรียนสามัคคีอ่าส่วนสาขาที่สามที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
โรงเรียนสามัคคีครับ อ่า อันนี้ ครับซอยบ่อนไก่หรืออะไรแค่
ซอยบ่อนไก่ที่อุบลราชธานีของเราซึ่งสาขาที่เรามาพูดคุยมาแนะนำมาเปิดวาร์ปร้านเด็ดให้คุณผู้ชมได้ชิมไปพร้อมๆกันก็คือสาขาที่หนึ่งนั่นเองที่ถนนชยางกูรนะคะ
ครับซอยบ่อน ครับผม ครับผม
พี่แอดคะถ้าถามถึงคำว่าโรงลาบนี่มีที่มายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โรงลาบเลยครับ
ค่ะ
สาขาหนึ่งเราเปิดที่ชลบุรี
อืม
เขาจะมีขาย ดอกไม้แล้วโลงศพสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็ไปตั้งใหม่แล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ อา
แล้วน้องเขาก็อังว่าเราตั้งโรงลาบขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ปราบจากคำว่าโลง
อ๋อ อยู่ระหว่างร้านดอกไม้
ตัวนี้ ครับ
แล้วก็ร้านขายโลงศพ
นั่นแหละติดกันครับกับโรงลาบ
อ๋อก็เลยตั้งชื่อคำว่า
โรงลาบขึ้นมา
โรงลาบขึ้นมา นี่คือที่มาจริง
ครับ
ๆ ของร้านโรงลาบ
ครับ ครับแล้วทีนี้ก็ได้ดีมาตลอด
ค่ะ ได้ดีมาตลอดต่อเนื่องเลย
แล้วก็ครับจากนั้นเขาก็ เลิกขายโลงศพไปเลย
ค่ะ
ตรงนั้นเขาขายเฉพาะดอกไม้อย่างเดียว
ค่ะ โรงลาบนี่เป็นร้านที่มีแต่อาหารอีสานล้วน
จากนั้นก็
ๆ เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วจุดเด่นของโรงลาบของเรานี่คือเป็นอาหารอีสานที่บอกว่าอาหารอีสานนี่ต้องเป็นลาบเลยใช่ไหมคะ
ไทย ครับ
เป็นลาบอะไรคะ
เป็น เป็นลาบเป็นก้อยพวกลาบปลาตะเพียนสมัยก่อนเนาะมีลาบปลาตะเพียนก็มีลาบปลานิล
อืม อืม อา ลาบปลานิลลาบปลาตะเพียน
ปลานิลนึ่งแจ่วปลานิลสองใจต้มยำปลานิลมีหมดครับทุกวันนี้ก็มีครับสั่งได้
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะอืม
อย่างลาบปลาดุกนี้เนี่ย
ค่ะ
ออกทุกวันลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
ครับขายดี
ลาบหมูลาบเนื้อ อย่างงี้มีไหมคะ
ครับ มีครับมีทุกอย่างมี
มีเลย มีทั้งสุก แล้วก็มีทั้งแบบดิบ
ครับ
ๆ เลย
มีครับดิบ
อย่าง อย่างที่เราได้เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ
อืม
นี่คือลาบปลา
ลาบปลาดุกครับ
ลาบปลาดุก ทีเด็ดของลาบปลาดุกของเราอยู่ที่ตรงไหนคะ
รสต้องจัดจ้านครับ
รสจัดจ้านถึงเครื่อง
ครับโอ้โหถึงหมดเลยครับ
ถึงเครื่องเลยใช่ไหมคะ
เปรี้ยวเผ็ดได้เลยครับ
เปรี้ยวเผ็ดได้เลย
ออกอีสานเลย
ออกอาหารอีสานกินกับข้าวเหนียวข้าวสวย
ครับอ่าสุดยอดเลยครับ
ทีเด็ดมากกินกับผักด้วย อันนี้คือลาบปลาดุก
อืม ครับ
จานต่อมาเป็นลาบอะไรคะ
อันนี้เป็นก้อยมะนาวครับ
ก้อยมะนาว ที่เด็ดของก้อยมะนาวของเราอยู่ที่ตรงไหน
โอ้อันนี้เมืองอุบลนี้สุดยอดเลยครับสั่งแบบโอ้โห
ค่ะ
วันหนึ่งนี้เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าจะมาด้านแก๊ปแพนด้าจะเข้ามาตลอดเลย
อืม อืม ค่ะ มีออร์เดอร์ดิลิเวอรีมาตลอดเลยเป็นก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวครับ ครับ ครับ
เห็นบอกว่ามะนาวนี่ต้องเป็นมะนาวแบบสดๆอ๋อ
ออกบอก เป็นลูกเลยครับ มาเป็นลูกเป็นลูกเราใส่มะนาวลูกใช้มะนาวลูกหมดเลยครับ
แสดง แสดงว่ารสชาตินี่ต้องจี๊ดจ๊าดแน่ๆ
ครับ
เลย
สุดยอด
นี่ก้อยมะนาวเชฟมือหนึ่งอยู่ที่นี่แล้วนะคะ
ครับ อืม
สีสดๆนั้นค่ะ
อันนี้เป็น
อะไรเอ่ย
ก้อยขมครับอันนี้ก้อยขมครับก้อย
ก้อยขม แต่เป็นแบบดิบใช่ไหมคะ
ครับแบบดิบ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้สุกล่ะคะ
อันนี้ เป็นก้อยคั่วครับ
ได้เหมือนกัน
ครับได้
รสชาติความอร่อยยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับบางคนชอบอร่อยอร่อยกว่าดิบบางคนเขากินดิบเขาก็
อืม ค่ะ
ชอบคนละอย่างเนาะ
กลืนน้ำลาย <laughs> อยากกินแบบสุกเออกลืนน้ำลาย
เรา เหล้าขาวสักเป๊กหนึ่งก็โอเค
อา <laughs> ได้บรรยากาศเลย
ครับ
เห็นไหมล่ะ จานต่อมาค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวทำเองหมดครับหมักเองทำเองหมด
ค่ะ ทำเองเหมือนกัน ค่ะ
ตากแดดเดียวจริงครับตัวนี้
เป็นเนื้อแดดเดียวเสิร์ฟมาจานใหญ่
อืม
ๆเลย แล้วจานต่อมาเป็น
ครับ เป็นหมูแดดครับตัวนี้หมูแดด
หมูเหมือนกัน มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อแบบแดดเดียว
ครับหมูเนื้อหมูแดดครับ
ทาน ทานเป็นแบบกับแกล้มก็ได้เช่นเดียวกัน
มี ได้ครับมีสามชั้น
อื ม ค่ะ
สามชั้นแดดเดียวก็มีครับตอนนี้ก็ทำด้วย
โอ้ สามชั้นแดดเดียวมันก็ต้องเป็นแบบว่ามันๆกรุบ
ครับ ครับเป็นแผ่นเหมือนเบคอนเราเป็นแผ่นทอดออกมาจะอร่อยมากเลย
ๆค่ะ เคี่ยว ทอดทอดแบบว่าอมน้ำมันสักนิดนึงแบบมันจะเป็นแบบนิ่มๆเวลาเรากินโดนน้ำมันอ่ะ
เรา จะไม่มีน้ำมันมากเลยครับเพราะว่าตากตากให้แห้งแป้น
อ๋อ อ๋อลีนน้ำมันออกอื
ตากเสร็จแล้วเราก็เหมือนแดดเดียวอ่ะมันจะเป็นแดดเดียวเลย
ม ค่ะ โอ
แล้ว
้ คิดภาพแล้วน้ำลายไหล
สีน่ากินครับอ่า
มาพูดถึงเรื่องต้มของเราบ้างมาหม้อใหญ่ๆนี้เป็นต้มอะไรยังไงบ้าง
อันนี้จะเป็น แซบเอ็นแก้วครับ
ต้มแซ่บเอ็นแก้ว
ครับตัวนี้เราจะคัดเอาเอ็นแก้วโดยตรงของของวัวนะ
ค่ะ ค่ะเอ็นแก้ววัวใช่ไหมคะคือละลายในปากเลยก็ว่าได้
ครับ ตรงนี้ครับ อืมเอาแบบละลายมีครับสั่งได้ครับสั่งได้
เอาแบบ คือซดแล้วกลืนลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องเคี้ยวเลยเอ็นแก้วคือแบบ
ครับ ครับ
แบบละลายมาก
ครับอันนี้เป็นแซบกระดูกอ่อนครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมู
ครับ ครับคัด
เช่นเดียวกัน
คัดอย่าง มีกระดูกอ่อน ล้วนเลยครับกับเนื้อจะอร่อยมากเลยตัวนี้
ค่ะ จะเป็นกระดูกอ่อนเวลาเราเคี้ยวลงไปมันจะเป็นแบบกรุบๆของหมู
ครับผม
สักนิดนึงแล้วก็ซดแบบรสชาติจะเป็นยังไงจี๊ดจ๊าดยังไงไหมคะ
จี๊ดจ๊าดครับเดี๋ยววันนี้จะให้ลองลองเลยครับ
ต้องลองชิมเดี๋ยววันนี้กิ่งจะพาชิมว่าต้มแซ่บหมูหรือว่าเอ็นแก้ว
ครับ ครับ
ตุ๋นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
พูดถึงเรื่องของส้มตำที่ร้านของเราก็ทีเด็ดเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่แอบแอบเห็นว่าเวลา Delivery มาลูกค้ามาคือสั่งแบบกลับบ้านกลับบ้านกันเยอะมากเลยเป็นถุงเป็นถุงเยอะหลายตำมากมีตำอะไรยังไงบ้างอย่างที่เห็นนี่คือตำ
ตำหอยนาหอยโข่งเหรอครับ
ตำหอยโข่งบ้านเรามันต้องหอยไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ
อ
ส่วนมากื
ม
ถูกใจคนทานครับตัวนี้ถูกใจครับ
ค่ะ สีสัน หน้าตาน่าทานมากอันนี้คือตำหอยโข่งใช่ไหมคะจานต่อมาเป็น
ครับ อันนี้ตำปูปลาร้าตัวนี้
ตำปูปลาร้าใช่ไหมคะโอ้โหแต่ละจาน
นะครับ นี่สาวๆชอบนั่งทานกันสามสี่คนสั่งสอง
ก็หมดพอดีค่ะสั่งสองจานสั่งสองจานเพิ่มขอเบิ้ลเลยนะคะสีสันหน้าตาน่าทานมีปูด้วยนะคะตำต่อมาเป็น
สองจานเพิ่มครับ ครับครับ ครับ อันนี้ตำป่าครับผม
ตำป่าก็จะเพิ่มเป็นผักกระเฉดเข้ามาแล้วก็จะมีขนมจีน
ตำป่า ครับ พวกถั่วงอกขนมจีนครับ
มีถั่วงอกเพิ่มเข้ามามีป่ามีหลากหลายอย่างนะคะ
อืมมีหอยมีอะไรเข้ามาเยอะ
อืมมีหอยเพิ่มเข้ามาเป็นตำป่าสาวๆชอบทาน
ครับ อืมครับ
จานต่อมาเป็น
อันนี้ข้าวโพดไข่เค็มครับตัวนี้
ข้าวโพดไข่เค็มสังเกตเห็นว่าข้าวโพดนี่น่าจะมาเป็นฝักเลยค่ะคุณผู้ชมคือให้เยอะมากแล้วก็จะมีไข่เค็มมาเป็นลูกเลยนี่คือตำข้าวโพดไข่เค็มคนไม่ชอบกินตำลาวตำอีสานบ้านๆนี่สั่งตำไทยไข่เค็มได้เลยตำข้าวโพดไข่เค็มนั่นเองนะคะ
ครับ ครับอืมใช่ ครับ ครับ ครับผม ครับ
มาแบบนี้เป็นซีฟู้ดแบบนี้นั่นก็คือตำอะไรคะ
ตำรวมทะเลครับผม
ตำรวมทะเลโอ้ปลาหมึกต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับผม อืมอันนี้อย่างนี้เลยครับ
จัดจ้านมาก
ครับจัดจ้านราคาก็
อืม
น่ากินพอฟังครับ
ทานกับผักสดๆทุกจานค่ะคุณผู้ชมไม่เฉพาะแค่เพียงเมนูที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะเป็นอาหารอีสานแบบไหนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีเยอะครับอาหารอีสานมีเยอะ
อืม
บางทีลูกค้าสั่งเราต้องมีให้ครับ
ค่ะ มีอาหารป่าตามฤดูกาลไหมคะ
ป่า มาเป็นช่วงบางทีก็จะมีหมูป่าเข้ามา
มาเป็นช่วง อ๋อมีหมูป่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผัดเผ็ดหมูป่าพวกนี้
สั่งได้ใช่ไหมคะ
แต่อย่างผัดเผ็ดกบเราก็มีอยู่แล้ว
อืมผัดเผ็ดกบก็มี
ผัดเผ็ดกบ มีครับผม
โห
ผัดเผ็ดกบก็มีพวกหมูป่า
พี่แอดทำเองด้วยไหมคะ
ครับลงมือทำก็มีลูกน้องด้วยครับผม
รสจัดจ้านเลยมีลูกน้องทำให้ใช่ไหมคะเปิดปิดร้าน
ลูกลูกน้องด้วย
อ๋อเปิดปิดร้านกี่โมงคะพี่แอด
ต้องครับ เปิดเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงนี่คือเจ็ดโมงเช้า
ครับเจ็ดโมงเช้าช่วงนี้นะ
คุณผู้ชมคะ ร้านอาหารอีสานร้านส้มตำนี่คือเจ็ดโมงเช้านะคะ
ช่วงนี้ เออมามาเจ็ดโมงเช้าครับช่วงนี้
เจ็ดโมงเช้านี่ได้กินแล้วเหรอคะ
มานี้ก็แป๊บเดียวครับได้กินได้กิน
โอ้โห ร้านอาหารของเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมง ครับเจ็ดโมงครับ
ไปจนถึงกี่ทุ่มคะ
สี่ห้าทุ่มเนาะช่วงนี้นะ
สี่ห้าทุ่ม
ช่วงนี้ครับอืมครับ
อ๋อช่วงนี้เปิดได้ไม่เกินนี้นะคะเปิดนี้ได้ไม่เกินนี้ช่วงช่วงโควิดอยู่แล้วก็เปิดให้บริการได้ไม่เกินประมาณสี่ทุ่ม
ครับเดี๋ยวดู ครับ ครับปกติเราจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโรงลาบเปิดยี่สิบสี่ครับ
อืม แต่ก่อนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคำว่าโรงลาบนี่ขึ้นชื่อเลยคุณผู้ชมขึ้นชื่อเลยว่าโรงลาบทุกสาขาเปิดยี่สิบสี่
ครับ ทุกสาขายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงคุณอยากตื่นมากินตอนไหนก็ได้อันนี้คือคอนเซปต์ของโรงลาบนะคะแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของสถานการณ์เราก็ต้องปรับเปลี่ยนมาเปิดปิดอ่าไม่ถึงไม่เกินสี่ทุ่มของทุกวันใช่ไหมคะโอ้ต้องบอกว่า
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ต้องอืม
คือทีเด็ดจริงๆของโรงลาบช่วงนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไปก่อนนะคะ
ครับ ครับผมครับ ครับ
ถ้าอยากจะมาโรงลาบพิกัดตรงนี้เราอยู่ตรงไหนอะคะ
ช่วงนี้เราอยู่หน้าบิ๊กซีเนาะอยู่ถนน
ค่ะ ชยางกูลอ่า
ชยางกูลเนาะช่วงนี้ชยางกูลครับ
สังเกตง่ายๆเลยเยื้อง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 บิ๊กซี
อืม กับอืม ครับกับประกัน
ตรงตลาดบิ๊กซี อ่ามีร้านใหญ่บอกอยู่อ่าเยื้องเยื้องก็จะเห็นป้ายโรงลาบเลยใช่ไหมคะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์อะไรคะพี่แอด
ไทยสมุทรครับ อ่า เลี้ยงไทยสมุทรครับ ครับผม เบอร์ศูนย์เก้าห้าครับ
ค่ะ
สามเก้าเจ็ดเก้าหกสองสามครับ
ค่ะ อยากจะโทรมาสั่งก่อนได้เช่นเดียวกัน
ครับ ได้ครับผมได้
บริการมีอะไรบ้างมีสั่งมีของอะไรบ้างคะ
แพนด้ามีแก๊ป
อ่ามีแพนด้ามีแก๊ปได้หมดเลยบริการตลอดพี่แอดฝากชวนเชิญคุณผู้ชมให้แวะมากินอาหารแซ่บๆบ้านเราหน่อยค่ะ
ได้หมดครับ นะฮะ ก็ถ้าผ่านมาแถว โรงลาบอุบลอยากให้เชิญชวนมา
ค่ะ
ลองชิมดูอาหารพื้นบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ่า
โทมติเตียนได้ครับลองลองดู
ค่ะ ค่ะ
ลองรับจากโรงลาบอุบล
อ่า
ครับ
ลองแวะมาชิม
สามสาขาแล้วครับ
อาหารอีสานรสแซ่บนะคะที่ร้านโรงราโรงลาบเมืองอุบลราชธานีเนี่ยเขาขยายสาขาไปถึงสาขาที่สามแล้วนะคะใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยใกล้ชยางกูลมาชยางกูลใกล้หน้าสามัคคีไปสามัคคีหรือว่าจะเปิดใหม่ใกล้สาขาเปิดใหม่ของเราใกล้สนาม
เมืองอุบล ครับ ครับสามัคคี วันที่สิบสี่อีกไม่กี่วันครับครับวันที่สิบสี่
บ่อนไก่เร็วๆนี้นะคะก็แวะไปอุดหนุนกันได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณเชฟใหญ่ของเรามากขอบคุณพี่แอดมากๆเลยนะคะที่ได้มาแนะนำในส่วนของเมนูเด็ดๆกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดในวันนี้นะคะให้ทุกคนได้มาแบบเห็นหน้าตาของอาหารของเราว่า
ครับสวัสดีครับผม
มีแต่ละเมนูเป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนนั้นติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ่งและพี่แอดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม อืม ครับสวัสดีครับ